มาแล้วตึงปะ หนูตึงปะตึงปะ
เสร็จแล้วเหรอ เสร็จ จบ
เหินเดียวหลุดอะ
ใช่เหรอ
นิดนึงนิดนึง
มันเป็นไอ้เนี่ยอะไรอะเต้าหู้เต้าหู้ทอดมั้งหวานหวานอะ
เจ้ามีแฟนเหรอ
แล้วก็
ไข่ม้วนหรือเปล่า
ไม่ใช่ไข่ม้วน
เจ้ามีแฟนแล้วเหรอ ส้มตำสองพะยะค่ะ
ส้มตำสองเหรอครับส้มตำสองพันพันสองฮะ
หนูมาเพื่อไถ
อันนั้นมันเสียงยางในนี่
อะไรคือเสียงยางใน
ใช่
อ๋อวังดียางใน
สวัสดีเจ้าค่ะ
เป็นไงบ้างยางใน
หนูเหรอ
ใช่
งานดำวนลูปร้อยเปอร์เซ็นต์
สุดยอด
ออเดย์ออไนท์ไม่หนูได้ส้มตำยัง
แต่ทำไมไม่เคยเห็น ทำไมไม่เคยเห็นชื่อยางในขึ้นเลยอ่ะ
ฮะ อ๋อ นิดนึง
นิดนึงโอ้โหอุเบ่งก็ได้เออได้เออได้
นิดนิดนึงครับ เจ๊บอกว่าให้ถามพี่จ้าก็หนูปลอมตัวอยู่นี่หว่า สวัสดีวัยรุ่นทำไรอ่ะ
<coughs> ได้ยินไหม
ได้ยิน
จะไปไหนอ่ะ
หนูจะขายจุดห้าแล้วเดี๋ยวไปจกปูนต่อ
พี่เพิ่งมา แล้วเอาแล้วแล่นน่ะแล่นเหม่ออยู่เหรอ
เมื่อ อยากจกปูนไหม
หนูขับนะถ้าหนูจะขับหรือยังไง
แต่ว่าจกปูนเข้าหนูนะ
ฮะ
หนูข้ามแต่จกปูนเข้าหนูนะ
อ่ะได้ อ่ะไป
ไม่แต่เดี๋ยวหนูขายยาก่อน เดี๋ยวหนูให้เป็นตังโอเคปะ
ขณะเอาจะขายยาแล้ว
เดี๋ยวหนูขายขายก่อน
ถ้าโดน ถ้าโดนพี่โดนครึ่งหนึ่งก็ได้อ่ะพี่ไม่ใช่ปะ
พี่จะไปนั่งเป็นเพื่อนเหรอ
อ่ะหรือว่ายังไง
เดี๋ยวหนูไปขายก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวพี่รอแล้วกันเอารถแล่นใช่ไหมเอารถแล่นมา
โอเค ใช่ใช่รถคันนี้แหละหนูขับเข้ามือสุดแล้ว
โอเค
ถ้าปูนเข้าหนูอะหนูก็ยินดีไปจบ ทองส่งมีใครอยู่มั่งวะ พี่ด้วนไม่อยู่อ่ะ ไม่มีใครอยู่เลย งั้นหนูเอาจุดนี้ละกันใกล้บางนาดี เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นมากเลยอ่ะ <coughs> ตื่นเต้น ตื่นเต้นจริง ไปลายไหนดีวะเหินโอเวอร์หนูไม่ถนัดอ่ะ โอ้ ดูลุงเขายืนให้ขายดิ ไอ้ไอ้นั่ง อ้าว ตื่นเต้นมาตั้งนานตำรวจไม่พอ เดินไปจกปูนก็ได้ โหหนูอุตส่าห์ตื่นเต้นเตรียมตัวตั้งนาน จกปูนธรรมดาก็ได้วะ <coughs> มาแล้วตึงปะ อ้าวพี่หัน หนูตึงปะตึงปะ
เสร็จแล้วเหรอ เสร็จ
เหินเดียวหลุดอะ
จบ ใช่เหรอ
นิดนึงนิดนึง
ตำรวจไม่มาชัวร์เลยไม่มีได้ยินเสียงอะไรเลย
อะไรมันอยู่ไกลอยู่
อ๋อโอเคโอเค
<laughs> เฮ้ยจกปูนป่ะน้อง แต่ปูนเข้าพี่นะ เดี๋ยวพี่ให้ปูนปูนถุงละห้าร้อย
น่ะ
กดราคาสุดๆอะ ให้ถุงละร้อยดีกว่า
อ่าเดี๋ยวพี่ขอลงแป๊บนึงนะ
ทำไมทำไมอะ
<laughs> โอ้โห กดซะ
เอ้ยหนูเคยพาพี่จกปูนยังแบบหนูขับเองอะยังไม่เคยใช่ปะ
ยังไม่เคยเลย
หูยเปิดจริง อ้าว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนะ ใครจกวะ
หม่องมาหรือเปล่าพวกหม่องเหนือป่ะ
พี่หมองเหมออยู่โรงเรียน
อ๋อเหรอ
ไม่ทำไมไม่พิมพ์ดาร์กแชทอ่ะ โห ไม่เหลือเลย
พี่เพิ่งเข้ามาไงเห็นมันยังจบได้อยู่
พี่มอง
อยู่นะ
พี่มองจกปูนอยู่หรือเปล่าอ่ะ
เบิดที่โรงเรียนอ่ะ
พี่มองรู้ไหมใครจกปูนอ่ะที่ตึกอ่ะ
ไม่รู้เลย
หายหมดเกลี้ยงเลยไม่เหลือสักกอง
น่าโดนปวดแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูโอเคเดี๋ยวหนูลองสืบดูแป๊บนึง กองนี้ได้แล้ว นี่ เหลือสามกองพี่หัด พี่หัดเอากองเดียวๆนั้นเลย เอ๊ะเดี๋ยวมามามากองนี้ก่อนมากองนี้ก่อน
อ่ะพี่เพิ่งเข้ามาไงมันยังมองไม่เห็นนะ
ข้างๆหนูเลยแป๊บนึงหนูจดก่อน
โอเค
ไป แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจบกองนี้เสร็จเดี๋ยวหนูไปดักรอคนมานะ
ได้ได้เลย สองคันนะ
พี่หัดหนูไม่มั่นใจ
สองคัน
หนูไม่มั่นใจในตัวเองแล้วอ่ะ
ชิวๆเลย ครั้งแรกก็อย่าทำให้ผิดหวังนะ
เออวันนี้ครั้งแรกของวันเลยอ่ะ
ยูนะ
สวัสดีพี่ค่ะ
สามคัน
พี่หัด
สามคัน
แลนขาวจับเวลาครับ
เฮ้ยชิบหายพี่
หายแล้ว
ไปแล้ว
อะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเฟล เฟลสัตว์ มันเนียนปะวะ ไม่เขาไม่เห็นเหรอ เหมือนเขา เหมือนเขาจะไม่เห็นนะ
อะไรวะเนี่ย อะไรอ่ะ
เขาหาไม่เจอ เขาหาไม่เจอ
เออ ดีอ่ะ มันออกได้ไหมอ่ะมันออกไม่ได้ใช่ไหม
อย่าพึ่ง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  เขาไม่เห็นได้ไงวะ ถามจริง
อุ๊ย อะไรอ่ะ
เขาจะเปิดหัวไล่หาอีกนานไหมเนี่ย พี่หัดเป็นไงเหินเดียวหลุด เหินเดียวหลุดเหินเดียวหลุด เย้ยแล้วรถ
ออกไงก่อน แล้วแล่นไม่อยู่ก็ต้องพา
ต้องเอารถพี่ไปอ่ะ
ยังไงมันก็ต้องพาว่าทั้งนั้นน่ะ
เป็นไงเหินเดียวหลุดอึ้งอะดิ
แต่เสียพันห้านะ
ให้ตำรวจมาวางกล่องให้ได้ปะ
แต่เสีย เสียพันห้าเด้อ
ให้ตำรวจมาวางกล่องให้ได้ปะ
ได้แต่ต้องไปเก็บของก่อนแล้วค่อยให้ตำรวจมา
เชี่ยไอายุนะโคตรตึงเหินเดียวหลุด ตึงป้าพี่อาจเกินไปป่ะ
ตึงได้ใช้ได้ใช้ได้ เอ้า
กูว่าแล้ว ว่าแล้วต้องชนอะไรโง่ๆให้หนูเห็น ไม่เป็นไรนะพี่คนเรามันก็โง่ได้ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะโง่ซ้ำโง่ซ้อนขนาดนี้ป้ายมันก็อยู่เฉยๆอะเนาะ แน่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 
ลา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 ผมเด็กบึงนาครับ อยู่ เค เค Town บางทีก็ทำแต่เรื่องดีๆ แต่บางทีก็ไม่ค่อยจะมีผมเด็กบึงนา